<laughs> คุณนมเย็น ใช่ป่ะดูนะเดี๋ยวเสียของนะ โถ่เอ้ยตาลุงนะ คุณนำโอ้ย นำเย็น <laughs> ขออภัยครับเมื่อกี้นี่หลุดโผเลยครับ ลมหายใจรักษาทุกโรค ฟังภาษาลุงนะ ลุงบอกว่า ลมหายใจเนี่ยรักษาตัวเรา ไม่ใช่รักษาโรค เพราะฉะนั้นคำนี้บอกว่า รักษาทุกโรคเนี่ยไม่ใช่ภาษาลุงนะตีแตกแต่ตกโยนไปไกลนะครับ คำว่าโรคเป็นสิ่งที่ไม่ดีแน่นอน ลุงไม่โง่หรอกครับที่จะไปรักษามัน โอเคไหม ถ้าจะใช้ภาษาหักล้างก็ต้อง ลมหายใจเป็นตัวกำจัดอาการของโรคที่เขาว่า ชัดไหมครับภาษาลุง นะแต่ที่ลมหายใจเราคือรักษาตัวเราครับท่าน ตรงนี้ลุงบอกว่าอากาศเป็นยารักษาตัวเรา ชัดไหมครับ เพราะฉะนั้นจงเข้าใจภาษาลุงให้หมายมั่นปั้นมืออย่าให้ผิดเพี้ยนนะครับ ไอ้เรื่องของเขาที่จำกันมาน่ะนู่นก็ <coughs> ไม่ว่าอะไรกันนะครับ ทุกคนทุกท่านทำแล้วก็ รักษาได้จริงๆหรือว่าแก้ได้จริงๆนะครับนั่นก็แปลว่าทางคน นำเย็นเนี่ยครับ ปฏิบัติการที่ใช้ลมใช้การหายใจนี้ ช่วยตัวเองได้ทุกเรื่องแต่ภาษาที่สื่อสารตรงนี้คำว่ารักษาลุงขอเปลี่ยนนะ ขอเปลี่ยนเป็น กำจัด ถ้าเป็นรักษาก็คือรักษาตัวเรา โอเคไหมครับ ตรงกันนะ เอาแค่นี้ก็พอครับท่านเด็ดเดี่ยวเด็ดสรตีภาษาลุงจะเป็นเช่นนั้นเบ็ดเสร็จขาดโชะไม่ต้องแปลอีกแล้วนะจ๊ะจบข่าวครับท่าน